สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิด random พลังงานกันนะคะ วันนี้คงไม่ได้เปิดเรื่องของความรักความใจนะคะ แต่ว่าจะมาเปิดในเรื่องของ random พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสันสคติจตุรถีนั่นเอง ซึ่งเอ่อลี่ว่าอย่างยาวนานมากๆ หมดไปทั้งหมด เอ่อห้ากำยานด้วยกันนะคะ <laughs> ก็คือ ว่ายาวนะคะว่ายาวจริงๆ ซึ่งไพ่สำหรับที่ลี่จะมาเปิดแน่นอนค่ะว่าเป็นวันพิเศษขององค์พ่อพระพิฆเนศก็คือการขอพร คือใครที่ขอพรวันนี้ค่ะ พรจะสำลิดแรงมากๆเลย แล้วก็สำเร็จได้เร็วเออนะคะ อ่ะหมดไปแบบอีกสอง อีกสองแบบ เออ สองเทียนนะคะอ่ะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานของ คุณเนาะที่แบบว่า เดี๋ยวลองมาดูกัน นะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพลังงานของครูบาอาจารย์พระพิฆเนศนะคะเอ่อ ช่วย เปิดไพ่ random พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรที่ควรเตือนควรระวังหรือสิ่งที่คุณจะเจอเร็วๆนี้นั่นเองนะ โอเค ตั้งจิตนิ่งๆนะคะทุกคนนะ ขอใบแรกเลยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยอยากที่จะยุ่งสุงสิงกับใครเท่าไหร่นักเนาะ เป็นช่วงที่มีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะอยากศึกษาเพิ่มเติม หรืออยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ในไพ่ใบนี้นะ รีบอกได้เลยว่าถ้าคุณปรารถนาที่อยากจะเอ่อ เรียนเสริมหรือทำอะไรหนึ่งอย่างที่แบบตั้งใจจริงๆอ่ะ ให้คุณมีสมาธิมั่นๆนะ และอย่าวอกแวกนะคะ อันนี้จริงๆ ถ้าถ้าถ้าคุณตั้งใจแล้วคุณไม่วอกแวกเนาะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะสำเร็จ อืม นะ หรือบางคนนะคะกำลังค้นหาบางอย่าง ที่แบบเป็นการค้นหาความจริงอะไรบางอย่างอ่ะ ให้นิ่งเข้าไว้เลยเดี๋ยวคำตอบมันจะเข้ามาเองนะ จากใบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ใบที่สอง เออ The Magician เป็นไพ่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำว่าคำตอบจะเข้ามาเองเนี่ย คำว่านิ่งเข้าไว้อะคุณอาจจะต้องมีการปฏิบัติด้วยเนาะ เออ นั่งสมาธิภาวนาหรืออะไรอย่างเงี้ย ด้วย ด้วยประกอบกันนะคะ เนาะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เออ ที่เราเคารพและนับถือนะคะ จะมีทรายอะไรบางอย่างอะค่ะ มาบอกกับคุณ อืม นะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่ เอ่อถ้าไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อการอยากรู้หรือการอยากรู้เรื่องอะไรบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นการค้นหาในเรื่องของอาชีพใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆนะคะที่คุณอยากทำแล้วคุณอยากศึกษาลี่มองว่าไพ่ The Magician คุณจะทำสำเร็จนะเพราะ The Magician เขาทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้วดูมือเขาสิมีตั้งสี่ไม้นะคะจะจับอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจเรียนทำได้เกิดขึ้นได้เกิดผลได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะไพ่ใบสุดท้ายนะคะอยากจะบอกอะไรอีกนะ อืม เห็นไหมก็เหมือนถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยกับสิ่งที่ลี่อ่านแล้วมันคล้องกันคือคุณน่ะจะได้นำถ้วยกลับมาใช้ประโยชน์คำว่าคำว่าถ้วยลี่เปรียบเสมือนถ้วยรางวัลนะคะเหมือนเราได้ไปแบบ เราอยากทำอะไรเราอยากหาคำตอบอะไรหรือเราอยากเจาะอะไรเข้าไปอ่ะเราจะด้วยได้แบบได้ถ้วยรางวัลนั้นมาเหมือนแบบรางวัลที่หนึ่งอ่ะเออแล้วได้ได้นำกลับมาใช้หรือได้นำมาปฏิบัติจริงเออลี่มองอย่างนี้นะคะจากหน้าไพ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงความยินดีด้วยเนาะ ก็ก่อนที่จะเกิดขึ้นตั้งสติมีสมาธินะคะ คำตอบจะออกมาหรือการตั้งใจเรียนหรืออะไรบางอย่างนะคะที่คุณตั้งใจที่จะทำอยู่ก็จะสำเร็จอืมเนาะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็มีความตั้งใจอยู่แล้วแต่อย่างเดียวนะที่ลี่บอกเลยอย่าวอกแวกให้แบบอยู่นิ่งกับตัวเองนะคะเนาะแล้วถ้วยที่คุณได้รับมาคุณจะได้นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงๆค่ะนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยแล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยอันนี้มันก็เป็นพลังงานโดยรวมนะเพราะฉะนั้นก็ทุกๆเรื่องเลยที่คุณคิดไว้อยู่ในหัวตอนนี้มันคืออะไรมันก็คือเรื่องนั้นแหละนะคะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะวันนี้ไม่ได้เปิดเอ่อ random ความรักนะคะเออแต่เรามาในเรื่องของการสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ที่ลี่แบบ อืม เป็นสายมูเนาะแม่หมอสายมูก็ต้องแบบเออ นะคะขอบคุณทุกเอ่อสิบแปดคนที่ร่วมฝากถวายมาด้วยนะคะนะก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็สวดให้เต็มที่แล้วก็วันนี้มีแขกพิเศษมาบ้านด้วยนะคะมาขอไหว้ที่บ้านเลยเพราะว่า เอ่อเหมือนเขาอะฝากลี่ไหว้ไปแล้วก็สำเร็จซึ่งอันนี้เป็นคนที่ลี่รู้จักแล้วก็สนิทด้วยนะคะเออ ก็เลยได้ได้มาที่นี่นะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยดีใจกับน้องด้วยแล้วน้องกลับไปก็น้องก็สบายใจนะคะเออ ก็ยังไงก็มาฝากกดติดตามนะคะกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับเอ่อลี่ด้วยนะคะส่วนคิดละคิดคลิป คิด คลิป random ต่อต่อไปอ่ะก็รอชมพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้เอาจริงๆก็คือเราแบบ ก็ต้องไปพักผ่อนแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะขอขออนุญาตแม่หมอไปกินข้าวก่อนนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า เอ๊ะ ธูป ธูป ธูปจะอยู่ที่เท่าไหน ธูปจะอยู่ที่ไหน หยุดแล้วปะเนี่ย ควันไม่ค่อยออกอะด้วย ยังไง เออ รอรุ้นนะคะ